สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมมีหุ้น Subject Company ตัวใหม่มานะ หุ้นตัวเนี้ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ภาษาจีนเนี่ยเขาอ่านว่าอาตัวนะ หุ้นตัวเนี้ย ticker จะชื่อว่า ATAT นะครับ จดทะเบียนอยู่ในตลาด NASDAQ เนอะ หุ้นตัวเนี้ยผมได้มีเข้าลงทุนไปในช่วงก่อนนะ แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์มาก่อนว่า เฮ้ยทำไมผมถึงเลือกที่จะเข้าลงทุนในหุ้นตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่โผล่มาแล้วเราซูมแล้ววิเคราะห์แค่นี้เนาะ เพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบค่อนข้างมืดบอดมากเลยนะ ไม่รู้ว่ารายใหญ่เขาเขาวิเขาเลยนะเขาวิเคราะห์เขาลากหุ้นเขาทำ story ของหุ้นแบบไหนมา เขาลากหุ้นมาไกลขนาดไหนแล้วเขากำลังจะทิ้งแล้วหรือยัง ดังนั้นเนี่ยเหมือนที่ผมไลฟ์ทุกครั้ง ผมจะแนะนำให้นักลงทุนทุกท่าน zoom out ออกมาอย่างน้อยประมาณ สอง ปี เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยจากจุดที่เรา กำลังจะ decide ว่าเฮ้ยจะมี action อะไรหรือเปล่าเนี่ย ย้อนกลับไปประมาณ สอง ปีเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย วันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ย มันทำราคามาแบบไหน มันมีพฤติกรรมแบบไหนบ้าง มันยกราคามาไกลแล้วหรือยัง เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยรายใหญ่เขาทำอะไรอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตามทฤษฎี Wyckoff เนี่ยเรา ลงทุนตามใครครับ ใช่ตามรายใหญ่ตาม กองทุนบ้างตามผู้ถือหุ้นรายใหญ่บ้างอะไรพวกนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเห็นภาพกว้างเหมือนที่ รายใหญ่เขาเห็น คราวนี้พอเราซูมเอาออกมาปุ๊บเราจะเห็นว่า เฮ้ยผมไม่รู้หน้าบังหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไม่บังเห็นไหมครับเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยมี ไอ พี โอ มาในช่วงก่อนนะ ไอ พี โอ ประมาณเท่าไหร่ เปิดมาปุ๊บ สิบห้า เหรียญ ทุบลงไปถูกไหมครับ ยกขึ้นมาหลอกหนึ่งครั้ง แล้วเริ่มทำแนวโน้มขาลงทำไมผมถึงบอกว่าแนวโน้มขาลง ก็เพราะว่าหุ้นตัวเนี้ยมีพฤติกรรม lower high lower low อย่างชัดเจน ซึ่งนี่เป็น characteristic ของหุ้นของแนวโน้มขาลงเนาะ ถ้าหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาลงแบบเนี้ย แล้วยังอยู่ต่อไปนะครับ เช่นทำอย่างเงี้ย เราไม่ต้องคิดจะเล่น ยังไม่ออกข้างซะเลยด้วยซ้ำโอกาสที่จะวิ่งพุฟกลับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยน้อย เราหาเอาเงินไปเล่นในหุ้นที่ มีโอกาสมากกว่านั้นดีกว่า แต่หลังจากนั้นเราจะเห็นได้นะครับว่าทำไมหุ้นเขาทำไมครับ เนี่ย เห็นป่ะ หุ้นอะเริ่มไม่ทำโลใหม่ แปลว่าแรงขายไม่มากพอที่จะทำให้เกิดโลใหม่ได้และราคาเริ่มออกข้าง sideway อย่างเห็นได้ชัด อย่างเงี้ยมีโอกาสละที่จะเริ่มเปลี่ยนจากกรอบไอ้อะไรนะ เปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเข้าสู่กรอบราคาหรือ sideway ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมีพฤติกรรมของการสะสมอย่างเห็นได้ชัดนะ เดี๋ยวผม ซูมเข้ามาให้ดู เดี๋ยวผมวาดกรอบคร่าวๆให้ดูก่อนนะ จะเห็นได้นะว่าครับว่ากรอบเนี้ยมันไม่ได้มีพฤติกรรมของการกระจายของเหมือนที่ผมเคยไลฟ์ในตอน standard ก่อนๆเนาะการกระจายของอ่ะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้วูบแบบเขาเรียกนะเหวี่ยงวูบวับวูบวับลงก็ลงลวดขึ้นก็ขึ้นลวดอย่างเงี้ย แล้ว volume มันจะสูงตลอดทั้งกรอบแต่ถ้าเรามาดูตรงเนี้ยมันต่างกันมากเลยนะครับมันเป็นยังไงครับมันค่อยๆลงอย่างนี้ choppy เห็นไหม chop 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 ปุ๊บดึงขึ้นนะแล้วก็ออกข้างออกข้าง range ราคาซ้อนทับกันอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหม volume มาตอนฝั่งกระตุกขึ้นสำหรับผมมันนี่ถือว่าเป็นการซื้อนะเนี่ยเห็นไหม กระตุกขึ้นแล้วทำไมครับ volume โดยรวมมันทำไมมัน subside มันแห้งออกไปเมื่อเทียบกับตอนช่วงก่อนที่เขาพุบขายออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแล้วต่อให้มีการขายเห็นไหม volume แท่งนี้สูงมากนะครับเห็นไหมแต่ทำไมครับเป็นเกิดขึ้นในแท่งเทียนเล็กๆอย่างเงี้ย แล้ว volume ที่มันแดงยาวๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้มาพร้อมกับการไหลลงในราคารวดๆแล้วอย่างตอนช่วงท้ายที่เป็นพฤติกรรม phase C อย่างเงี้ยเห็นไหมหลุดลงมาวูบทำไมครับ ไม่มี volume แล้วทำไม volume มันมามันดึงคืนถูกไหมครับอย่างเงี้ย ชัดมากก็เป็นกรอบอะไรครับกรอบสะสมพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอ้โหกรอบสะสมมันทำไมครับมันนานมากๆเลยตั้งแต่ตรง selling climax จน break out ออกมาตรงเนี้ยคือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันเนาะแบบยาวมากๆแล้วถ้ามันไปได้จริงอ่ะกรอบเนี้ยจะไปได้ไกลมากเพราะทำไมครับตาม law of อะไร cause and effect อันเนี้ยคือ cause การเก็บของ effect มันต้องยิ่งไกลเพราะว่า ถ้าเขาไม่มั่นใจจริงๆว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นไปได้ไกลทำไมต้องเอาเงินดีๆไม่รู้ กี่ร้อยล้านกี่พันล้านเหรียญสหรัฐนะอัดเข้ามาในนี้เพื่อที่จะเก็บของแล้วทำราคาหุ้นตัวนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่ขึ้นมาปุ๊บมันจะลงเลยสมมติถ้า มันมันเป็นหุ้นที่เขาจะเอาขึ้นจริงๆเนาะต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บตลาดเขาบอกเราอีกแบบแล้วก็ยังจะเชื่อว่าจะเอาขึ้นอยู่นั่นแหละมัน ไม่ควรจะคิดแบบนั้นเพราะว่าคนส่วนมากที่คิดแบบนั้นมักจะหมดตัวเพราะถือหุ้นแล้วไม่ยอม cut loss นะคราวนี้พอเรามาดูอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วเฮ้ยกรอบมันใหญ่มากแล้วพอเรามาดูทุนเฉลี่ยเขาเนี่ยกรอบบนทำไมเท่าไหร่ครับประมาณยี่สิบเอ็ดเนาะกรอบล่างประมาณสิบห้าตรงกลางเนี่ยมันจะประมาณสิบแปดเนาะถ้าจากสิบแปดเนี่ยยกขึ้นมาตรงจุดกรอบที่เราจะวิเคราะห์กันเนี่ยแค่เท่าไหร่เองครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนาะน้อยมากๆเลยถ้าเราดูอย่างหุ้นชุดก่อนผู้แบบหุ้นอะไร Nvidia Meta อะไรเงี้ยที่มันขึ้นน่ะ Zoom อย่างเงี้ย ที่เวลาเขาขึ้นเป็น Mark up phase จริงๆอ่ะมันไกลมากเลยนะครับห้าร้อยบางครั้งนี่ถือว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งนี่ถือว่าน้อยเลยด้วยซ้ำสำหรับหุ้น growth นะอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นมานิดเดียวมีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้เห็นไหมครับเราวิเคราะห์ปัจจัยที่หนึ่งแล้วว่าเฮ้ย story รายใหญ่พฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยมันบอกแล้วว่ามันน่าจะขึ้นต่อมีโอกาสขึ้นต่อจากจุดจุดนี้ที่เราวิเคราะห์ตาม cursor ของผมทางขวาเนาะแล้วเรามาดูเทคนิคมันดีไหมล่ะมันดีครับเพราะอะไร พฤติกรรมตรงนี้เป็นพฤติกรรมการ mark up เข้าออก phase E เนาะเห็นไหม volume มาอย่างรุนแรง ถือว่าดีมาก เขาทำราคาแล้วซื้อแบบเขาเรียกครับอัดอัดน้ำมันเครื่องเต็มที่เนี่ยแล้วพอเรามาดูตอนช่วงที่เป็น ตอนช่วงที่ออกข้างตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า volume เขาทำไมครับ ตอน pull back กับ volume มัน subside ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลย contrast กับตอนที่ราคาเคลื่อนที่ขึ้น volume จะเข้าเสมอถูกไหม ตอนเคลื่อนที่ออกข้าง volume มันจะแห้งลงไปอย่างเห็นได้ชัดเสมอ แล้วไม่ว่าจะดูใน time frame ไหนเนาะไม่ว่าจะดูใน time frame day หรือ time frame week มันจะเห็นแบบนี้ตลอด ซึ่งนี่เป็น key หลักเลยนะครับในการวิเคราะห์ทฤษฎี Wyckoff เนาะภาพหลักมันต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้น ไม่ใช่อยู่ดีๆ สมมตินะ มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วพอออกข้างปุ๊บ volume แดงมันอย่างนี้เลย มันชักจะเริ่มผิดปกติ เพราะว่าอย่าลืมนะอย่างเงี้ยอย่างกรอบกรอบเนี้ยไม่ใช่กรอบ standard นะครับ เป็นกรอบ non standard ดังนั้นน่ะการวิเคราะห์เรามันต้องยิ่งเฉียบขาด พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเทคนิคก็ขึ้น แล้วพอเรามาดู fundamental ตรงนี้นะ fundamental ณจังหวะเนี้ยเฮ้ยทั้งอัตรากำไรอะไรพวกเนี้ย มันดี เห็นไหมครับ มันจะเหมือนที่ผมไลฟ์ทุกครั้งเน้นย้ำนะว่าเฮ้ยรายใหญ่มันก็บอกว่า logic ของรายใหญ่ก็ยังบอกว่าขึ้น เพิ่งอยู่ในช่วงการทำราคา เทคนิคก็บอกว่าขึ้น เพราะว่ามันมีโอกาสจะไปต่อเป็นแนวโน้ม mark up ที่ดี แล้ว fundamental มันก็บอกอีกว่าขึ้น เพราะทำไมครับ fundamental มันสนับสนุนราคา ไม่ใช่ว่าเฮ้ยราคามันขึ้นมาลอยๆเป็นหุ้นปั่นถูกไหมหุ้นแบบนั้นอ่ะ ผมต้องเน้นย้ำตรงนี้นะว่าทำไม fundamental ถึงสำคัญ เพราะรายใหญ่เขาจะไม่เอาเงินระดับร้อยร้อยล้านเหรียญพันเหรียญอย่างเงี้ย เอาเขาเรียกนะพันล้านเหรียญพูดพูดพูดตกไปนะครับพันล้านเหรียญอย่างเงี้ย เอามาลงกับหุ้นที่มันเป็นหุ้นผีนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นแล้วไม่ค่อยยั่งยืนดังนั้น ถ้าเราอยากจะ ถือหุ้นที่มีเสถียรภาพในราคา เราควรจะวิเคราะห์ปัจจัย fundamental เข้าประกอบด้วย เห็นไหมทั้งหมด สาม ปัจจัยมันชี้ขึ้นหมดเลยถูกไหมครับ คราวนี้เราค่อยมานั่งวิเคราะห์กรอบ จะเห็นได้นะครับว่าผมไม่ได้อยู่ดีๆมาวิเคราะห์กรอบเนาะ มันต้องมีปัจจัยทั้งหมดสนับสนุนก่อน เราค่อยมาวิเคราะห์กรอบอ่ะคราวนี้วิเคราะห์กรอบ กรอบนี้เราจะเห็นได้นะว่า หน้าตารวมๆมันคล้ายๆกรอบ standard แต่มันไม่ใช่กรอบ standard นะครับ เพราะว่า phase มันไม่ครบนะ ในความเป็นจริงถ้า phase มันครบมันจะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวผมวาดก่อนนะ เนี่ย ถ้า phase มันครบมันจะหน้าตาแบบนี้นะ ออกไปสักพักหนึ่งแล้วก็ฟุบแล้วก็ phase มันก็จะครบ อันเนี้ย phase มันดูแล้วไม่ค่อยจะครบขาดไปอีกติ่งหนึ่งประมาณช่วงนี้ มันผมเลยจัดกรอบนี้อยู่ในกรอบประเภท non standard นะ กรอบประเภท non standard เนี่ยครับการที่เราจะเข้าลงทุนได้ เราต้องมีความชำนาญในการอ่าน demand supply มากนะว่าเฮ้ย พฤติกรรมขาขึ้นครั้งใหม่มันกลับเข้ามาในตลาด มันเหมือนกับกรอบ standard แล้ว แต่แค่ว่าเฮ้ย ไอ้พฤติกรรมแบบนั้นอะเรามาวิเคราะห์แล้วมันมา มันกลับมาหรือยังมันมาตอนไหน แล้วพฤติกรรมของ supply หรือการขายของเนี่ยมันหายไปหรือยัง ถ้ามันหายไปแล้ว volume แห้งแล้ว เราถึงมานั่งดูว่าเฮ้ย หุ้นมันอะหลังจากจุดนี้มีโอกาสมากที่จะขึ้น ผมใช้คำว่ามีโอกาสมากนะ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเพราะว่าถ้าเราคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าจบแล้ว เราจะเริ่มไม่ cut loss มันแค่มีโอกาสมากที่จะขึ้นมากกว่าลงเฉยๆ คราวนี้พอเรามาดูว่าเฮ้ยแล้วบาสแล้วดูยังไงเราว่ามัน supply มันเริ่มหายไปแล้ว demand มันเริ่มกลับมา ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเน้นย้ำกลับไปก่อนนะครับว่าจุดที่เราต้องการจะเข้าลงทุนมันไม่ใช่จุดที่ supply เยอะ demand เยอะนะ บางคนมักจะสนใจแค่ demand ถูกไหมครับว่าเฮ้ยคนเขาอยากจะซื้ออยากจะซื้ออย่างเงี้ยแรงซื้ออย่างเงี้ยสมมติผมให้เป็นเลขสิบ เต็มสิบนะผมให้เป็นเลขสิบ คนเขามักจะสนใจแค่แรงซื้อ แต่ในความเป็นจริงมันต้องสนใจแรงขายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่เฮ้ยแรงซื้อกลับมาแล้ว แล้วเราไปสนใจแค่แรงขายเห็นป่ะถ้าเราดูแค่แรงซื้อถูกไหมครับ เราจะดูแค่ตอนนี้สุดท้ายทำไม ไม่ขึ้น แต่เราต้องดูแรงขายด้วยว่าเฮ้ยแรงขายมันหายไปหรือยังเพราะในความเป็นจริงต่อให้แรงซื้อมันไม่กลับมาเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าคนมันไม่ขายแล้วพี่สหาป่ะเหมือนที่ผมเน้นเหมือนเหมือนที่ผมเคยไลฟ์ไปช่วงก่อนๆสมมติทุกทีมันตั้งช่องละแสนละแสนละแสน bid offer แต่ปุ๊บตอนนี้มันเหลือแค่ช่องละหมื่นแล้ว ทางฝั่ง offer ทางขวา ทำไมครับอ่าทุกทีใช้แสนเหมือนเขาเลยนะ ต้องซื้อหนึ่งแสนหุ้นทางขวาเพื่อเอาออกหนึ่งช่อง ตอนนี้ทำไมครับอ่าใช้หนึ่งในสิบของเมื่อก่อนจั่วปุ๊บหลุดเลยหลุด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 เมื่อก่อนจั่วได้ช่องเดียวตอนนี้ทำไมครับจั่วได้สิบช่อง มันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องเป็นช่วงที่ supply มันหายไปแล้ว เราจะดูยังไงอ่าเราก็ต้องดูในเชิงเปรียบเทียบ ผมเอาคร่าวๆให้ดูนะเห็นป่ะตอนช่วงก่อนถูกไหมครับ ตอนแรงมันชนถูกไหมปึ้ม volume ประมาณนี้ เห็นไหมพอราคายกกลับมาเฮ้ยโอ้โห volume ก็ยังสูงอยู่แปลกๆเนี่ย แล้วพอเริ่มมีแรงขายครั้งถัดไปดึงราคาลง อันนี้ดูจริงๆเห็นไหมครับ จะเสมือนว่าทำ lower low แต่ในความเป็นจริงสำหรับผมไม่ใช่ lower low นะ ถ้าดู sync กับราคาเนี่ย ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปักให้ดู ปักจากตรงนี้เนาะไปถึงประมาณช่วงนี้ เห็นไหม supply มันทำไมครับ เนี่ยเมื่อก่อนสูงประมาณนี้ก็ดูตรงนี้สิครับเห็นปะ แห้งลงไปไหมต่อให้เป็นแท่งแดงยาวนะ แต่สำหรับผมอย่างเงี้ยถือว่ากำลังดีแล้ว เพราะมันไม่ได้ accompany ด้วย สมมติ volume แดงประมาณนี้นะ แล้วโผล่มาแดงยาวๆอย่างเงี้ย ไม่ดีนะครับ แต่อย่างเงี้ยเฮ้ยมันเหมือนมันมันเหมือนมันแค่เหมือนพยายามจะหลอกเราเฉยๆแบบเฮ้ยมัน ดูเมื่อเทียบกับรวมๆแล้ว มันไม่สูง น้อยกว่าเมื่อก่อนซะด้วยซ้ำ อันนี้ครั้งที่หนึ่งถูกไหมครับ อันนี้ครั้งที่สองตอนเขา push ลงมา แล้วดูครั้งที่สาม เขา push ลงมา volume ทำไม เห็นไหมแท่งแดงใหญ่มันเริ่มไม่มีละ เนี่ยมันแค่เขย่าวันนี้ถูกไหมแล้ว volume มันแห้งลงไปอย่างเห็นได้ชัด ต่อให้ push ลงมาแล้ว ขนาดประมาณเดิมนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมวางให้ดูปุ๊บ เดี๋ยวผมดึงออกมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นปะครั้งที่สองมันเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำครั้งที่สามมันแห้งลงไปนิดเดียว แต่เราจะเห็นได้ว่า volume มัน confirm อีกแบบหนึ่ง อย่างเงี้ยผมเลยบอกว่ามันค่อนข้างจะ advance นิดนึงต้องอาศัยประสบการณ์ในการวิเคราะห์ค่อนข้างมาก ถึงจะรู้ว่าเฮ้ย ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันแค่หลอก มันแค่จะทำให้เรา cut แล้วยกดีดขึ้นเลย พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บถูกไหมครับ อ่า จุดที่ผมเข้าลงทุนคือตรงไหนล่ะ ตรงนี้ครับ ผมเลือกเข้าลงทุนตรงนี้ ตอนจังหวะที่ราคาเป็นแท่ง gap ขึ้นมาตรงนี้เบรกแท่งแดงยาวนี้ขึ้นมา ผมเข้าลงทุนเลยทำไมถึงเข้าอย่างนี้ ทุกทีไม่ได้เข้าตอนเบรกหัวเหรอบาสใช่ครับ ทุกทีผมเข้าตอนเบรกหัว แต่ถ้าเราจำแต่ถ้านักลงทุนทุกท่านจำได้เนาะผมจะให้ concern เรื่อง ผมจะมี concern เรื่อง risk เยอะมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราเข้าตรงนี้ถูกไหมแล้วเรา cut loss ตามปกติ cut loss ตรง logical stop loss คือ low นี้ถูกไหมครับ เนี่ยผมจะต้องรับขาดทุนถึงประมาณเกือบเกือบจะสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินไปเนาะสำหรับผมเนี่ยประมาณแปดเนี่ยกำลังดีแล้ว ถ้าเข้าตรงนู้นเนี่ยแล้วเกิดผิดทางขึ้นมา เข้าหนึ่งแสนเท่ากันนะ สมมติผมเข้าหนึ่งแสนเหรียญเท่ากันนะ อันนึงผมขาดทุนหมื่นเหรียญอันนึงผมขาดทุนสมมติผมเข้าตรงเนี้ย แล้ว stop loss ตรงนี้ผมขาดทุนแค่หกพันเหรียญคนละเรื่องเลยนะครับ ถ้าหกพันเหรียญเนี่ยผมเหมือนขาดทุนอย่างเงี้ยได้สองรอบผิดพลาดได้สองรอบ อันเนี้ยรอบเดียวตู้มเดียวพอร์ตทรุดไปสิบเปอร์เซ็นต์เลย รับไม่ได้ ผมก็เลยทำไมครับ ต้องหาจุดเข้าที่มันเร็วขึ้น แต่ยังมีเขาเรียกนะมีทฤษฎีรองรับอยู่ไม่ใช่อยู่ดีๆ อยากจะเข้าเร็วก็เข้าเร็วนะ อันนั้นไม่ได้นะครับ อันตรายมาก ต้องฝึกแบบเข้าปกติจนชำนาญก่อน สมมติถ้าเป็นนักเรียนของผมอย่างเงี้ยมาให้ผม one on one ให้อย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่าเทรดเนี้ย pass เลยไม่ต้องเล่น เพราะว่าผมจะให้ฝึกแบบเข้าที่หัวเรื่อยๆก่อน เข้าที่หัวเรื่อยๆจนจากเทรดเดอร์ที่ขาดทุนเป็นเทรดเดอร์ไม่ขาดทุน จากไม่ขาดทุนปุ๊บเริ่มมีกำไร มีกำไรปุ๊บอ่ะคราวนี้เริ่มละเฮ้ยจริง ๆ มันเข้าได้เร็วกว่าช็อตหนึ่งนี่หว่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำ back test ทำ post analysis ไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันจะมีจุดให้เข้าลงทุนก่อนเสมอเลย เนี่ย แล้วเราค่อยมานั่งปรับ ค่อยมานั่งแก้ถือให้ไกลขึ้น เข้าให้เร็วขึ้น ต้องแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆผมมาจากเทรดเดอร์ที่แบบเล่นแล้วยังขาดทุนอยู่เลยจะเป็นกำไรมาก มันน้อยมากๆแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องอาศัยทั้งประสบการณ์ แล้วก็อาศัยทั้งเขาเรียกนะ ทฤษฎีจากการลองผิดลองถูกด้วยนะ แต่ถ้าเป็นอย่างผมมาเรียนมาเรียนกับผมอย่างเงี้ยผมก็จะมีมี mindset มีทฤษฎีรองรับให้แล้วที่เหลือก็จะขาดแค่ประสบการณ์ต้องฝึกเอาเองเนาะคราวนี้ผมเข้าลงทุนจังหวะนี้ถูกไหมครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามาดูจริงๆอ่ะจะเห็นได้เลยนะว่าตรงเนี้ย volume มันแห้งลงไปมากเลยเนี่ยแล้วมันก็เบรกแท่งที่เป็น significant seller ปุ๊บเบรกขึ้นมาเราเข้าตั้ง stop loss ตรงนี้ แล้วถามว่าหลังจากเข้าไปแล้ว ผมไปขายตรงไหนล่ะ ผมไปขายตรงนี้ครับ ผมไปขายตรงนี้ เดี๋ยวผมวาดตรงนี้ดีกว่าเออ ตรงนี้เข้าลงทุนตรงนี้ลบตรงนี้ก่อนนะครับ ผมไปขายณบริเวณนี้ ประมาณตรงช่วงนี้ จะเห็นได้นะ สมมุติถ้าผมเข้าลงทุนตรงเนี้ย ผมขายตรงเนี้ย ผมได้แค่เท่าไหร่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเข้าก่อน ผมได้เท่าไหร่ ผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ risk ที่ประมาณ หก ถือว่าไม่แย่ เกือบเกือบจะสองเท่า แล้วทำไมถึงขายล่ะ ก็เพราะว่าเขาจะประกาศงบไหมครับ เขาประกาศงบตรงนี้ งบเนี่ยของตลาดสหรัฐเนี่ย ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ผมจะไม่เสี่ยงในทุกกรณี เพราะว่าผมเนี่ย decide ไว้แล้วว่าเป็น swing trader swing trader จะไม่ถือข้าม swing ผมไม่ชอบรับความเสี่ยงจากงบ เพราะในความเป็นจริงงบเนี่ยสามารถ gap ขึ้นและ gap ลงได้ถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยแล้ว gap ลงใส่หน้าผมเนี่ย เห็นไหมก็เป็นจริงๆ เนี่ยถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทะลุ ทะลุ stop loss ลงไปอีก รับไม่ไหวนะ ขายเลย เพราะว่ายังไงก็มีกำไรอยู่แล้วประมาณ สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรถูกไหมครับ ไม่งั้นเนี่ยผมก็โดนทำไม กลับมาที่ทุนไม่ได้อะไร ดังนั้นน่ะการดีไซน์ว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหนถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะออกแบบ system ที่เราเล่นแบบไหน เราควรแบบเฮ้ยอย่างนี้เรา take เลยไหม ออกเป็นแนว day trader อย่างผมจะเป็น swing trader ก็อาจจะถือข้าม swing หน่อย แต่ถ้าเป็น position trader เผลอๆต้องถือข้ามอันนี้ไปอีก ก็ต้องรับให้ได้ว่าถ้ามันทรุดลงมาแล้วต้อง cut loss ก็ต้องยอม cut position trader ก็ต้องยอมถือข้ามสวิง ดังนั้นอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะอย่างผมเนี่ยพอตัดสินใจแน่นอนแล้ว โอเค ผมจะไม่ถือ ข้าม ตัวงบงบไอตัวงบ quarterly ของเขาก็ขายเลย ยังไงค่อยว่ากัน ถ้าเขามาสมมตินะ ถ้าตัวกลับมานะครับ อาตัวมันอย่างเงี้ยมันยกขึ้นมาถูกไหมจะเห็นได้นะว่าพฤติกรรมยังโอเคอยู่เห็นไหม volume subside ถูกไหมครับเนี่ยอันนี้ก็มองผมมองก็เป็นแท่งซื้อถูกไหม volume สูงแต่ยังปิดบริเวณโซนบนของแท่งเทียนเนี่ยแล้วสมมติเขายกกลับมานะ แล้วเขาอย่างนี้นะ ผมก็เล่นใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยหุ้นตัวนี้ขายแล้วขายเลยนะไม่ใช่นะสวิงคือแค่เขาเรียกนะการเป็น swing trader คือเล่นในแต่ละสวิงจบสวิงปุ๊บเราออก มันจะเป็นแบบนั้น อย่างเงี้ยถ้าเป็นตามใน perfect world นะ มันคือ swing trader คือปุ๊บ จบสวิงอย่างนี้ออก swing trader จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็น position จะเป็นอย่างนี้ถือข้ามอย่างนี้เลยถือข้าม ต้องแบบบางบางบางคนนี่เขาใจเด็ดถึงขนาดรอหักเส้นสองร้อยวันเลยนะครับเขาค่อยขายนะ อันนั้นอะมันก็เป็นแบบนั้นลักษณะเหมือนของแบบคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตอะไรประมาณนั้นอะ พอมันต้องถือทีไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี อันนั้นคือจะเป็นในลักษณะของ position trader นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น <coughs> อาตัวนะครับในสัปดาห์นี้เนาะ ซึ่ง ผมจะบอกเลยนะครับว่าไอตัวการวิเคราะห์ที่ผมสอนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่า เอาเฉพาะบางส่วนที่ผมสอนแล้วเอาไปใช้ ทันทีเนาะมันมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเข้าลงทุนในจังหวะนี้มันต้องมีการวิเคราะห์ที่เยอะมากๆ ต้องมีการปู layout มี foundation มาก่อน ถึงจะมาเล่นในลักษณะแบบนี้ได้นะโอเค ในสัปดาห์นี้ก็จะไปประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปในในการไลฟ์ครั้งถัดไปเนาะในสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้ผมของดนะ พอดีว่าติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ เราเอาไปพบกันใหม่ในในวันศุกร์ที่หนึ่งนะของเดือนหน้านะครับ ในสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ